มา ไป bet 50เลยครับผม ไป bet 50เลยมาเดี๋ยวล้างหน้าไก่สักทีเดี๋ยวซื้อไป จัดไปหนึ่งบทเพลงครับผม2 บวก 2เป็น4 4 4 บวก 4เป็น8อ่ะ ไปต่อครับผม เดี๋ยวล้างหน้าไก่หน้าเกลือที่ตรงนี้เสร็จนะ เดี๋ยวซื้อไปเลยเดี๋ยวซื้อเป็น50ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าน้องมากับพี่พี่จะจัดให้แหลกอ่ะ โหไม่ธรรมดาร้องเพลงฮิตซะด้วย ไปฮะ เฮียรั่ววะครับแม่ธรรมดาใครๆเขาก็พูดกัน ไปครับผมมา ซื้อไปเลยดีกว่าจัดไปฮะ เบ็ด50ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม เฮียหล่อแล้วผมว่าโอยเฮียของแท้ไม่มีหลอนครับผมของจริงล้วนๆช้างไหลดีนะไหลดีจริงๆครับผม บอกเลยว่าไหลดีกว่านี้ก็นะครับ ก็น้ำแล้ว ถูกแล้วแหละ อะไรของเฮียวะ ไปครับผมเหลืออีก4หมุนจัดไปครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมายังไม่ติดตามให้เฮียกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับผมนะฮะ กดติดตามให้เฮียด้วยนะฮะ ดูดิเฮียเผลอไม่ได้เลยอ่ะเผลอเป็นเข้าอ่ะโห ของแท้ผม3หมุนคูณ3เฮ้ย ของแท้ครับผมจัดไปครับผม3หมุนไป มาฮะหน้าคิวมา15บาท โอ้โหมาดิได้มาอีก3บาทอุ้ยโอ้โหลงมา15บาทแน่ ดูมันโบ๊ะบะโบ๊ะบะจัดดูดินั่น15บาทอีกแล้ว นั่น ไปแล้วเหลืออีก1หมุนสุดท้าย ขำคนเดียวเฉยครับผมโอ้โหขำคนเดียวที่ไหนนี่มีคนคุยกับผมตั้งหลายคนเป็นไง โธ่ บอกเลย แล้วเมื่อกี้เราได้แล้วเราเสียวะเสียดีกว่า โอ้โหเสียมาลงมาเบ็ด40ตามสูตรมา รางหน้าไก่หน้าเกลือเหมือนเดิมครับผม หน้าไก่หน้าเกลือที่เบ็ด40เดี๋ยวซื้ออีกบอกเลย เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบ บอกเลยคนอย่างเฮีย ไปฮะ 3,000 บาท เนิ่มๆครับผม เรามันระดับสุลต่านอยู่แล้ว ฮ่าฮ่า ไปครับผมมาใครที่ อยากรับเครดิตฟรีกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะฮะ เครดิตฟรีมีอยู่จริงครับผมถ้าใครอยากรับกดเข้ากลุ่มมาเลย แล้วพิมพ์มาเลยครับผมพิมพ์ขอมาเลย เดี๋ยวเฮียส่งกติกาให้ไม่ยากครับผม ง่าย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 ๆครับผมง่ายๆเลย เดี๋ยวเฮียจัดให้ เฮียของแท้ครับผม ไป55หมุนคูณ3มาหน่อยโอ้โหเนี่ยเห็นนะ ทักแล้วเงียบ อ่ะ144แล้วไงนั่นเงียบบอกแล้ว โผล่มาหน่อย อันน่ะเงียบ หน้าคิวมา36 บาท ไหลเจแล้วหน้าเคแถวหนึ่งไม่มีไม่มีมีดิโผล่มาหน่อย โผล่มา แล้วดูแม่แหงแม่งไม่มี โอ้โห ไม่งั้นนะเกิดบอกเลย บายครับผม โดนอีกตามเคยครับผมบาย bet 30 bet 30ไป auto ไปเลยดีกว่า น่าจะ อยู่กับ bet 30สักพักหนึ่งแล้วกัน ปั่นหลายนอกก่อนให้มันลวนก่อนให้มันลวนก่อนครับ สเต็ปเขาเรียกสเต็ปลวน ติดตามแล้วนะขอบคุณมากครับพี่อะไรอะ สิทธิพล นาหำ ขอบคุณครับ อุ้ยเกือบเข้า มาแล้ว จัด bet สูงเลยเหรอ bet 30แล้วนะมา มันจะนี่เอานะมาดิ จัดให้มาผมกล้าอยู่แล้ว60ก็ได้มา60จัดไป60พอ เดี๋ยวมันจะหมดไว้ โอ้โห ไม่มีเสียงอะไรเลย bet 60เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยพวงมาลัยมา500มาแล้วโอ้ย ใจหายใจคว่ำมันนิ่งเลยดู เอาหน่อย โอ้โหเหวอเลยเมื่อกี้เกือบ10ครั้งโอ้ยเขาหมกมา90บอกเลยยังไง กูดโบไปต่อ ไปยังไง มาฮะเฮ้ย โอ้โหลุงพลมายังไงเปลี่ยนเป็นแน่หน้ายิ้มแล้วเปลี่ยนไปเฉย แล้วคิวโผล่มา18 บาท นี่ไงเราเบ็ดสูง ลองขยับอีกหน่อยแล้วกัน มันไม่จ่ายเลยเมื่อกี้ หรือมันอาจจะไม่ใช่เบ็ด หรือมันต้องเป็นหรือมันจะเป็นเบ็ดขี้มันถึงจะจ่าย ไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะแล้วมันเข้าด้วยครับผม อ๋อหรือว่าต้องมาเล่นเบ็ดขี้เมื่อกี้มันเป็นเบ็ดคู่ไงเลยไม่จ่ายเหรอ ลองดูไปครับผมพวงมาลัยมา63 บาทก่อนแล้วไหลเจไป21 บาท เฮ้ยไหลต่อ แล้วยังไงโห คิดว่าเข้าแล้ว จัดไปฮะจัดไป5,000อะไรอ่ะ อะไร5,000เมื่อกี้ เฮ้ย อะไรคือ5,000มาเฉยฮะ โอ้ยของแท้อยู่ดีๆเมื่อกี้อะไรเข้าครับเนี่ย โอ้โห หันมาอ่าน ในไลน์ แป๊บเดียวเอง มาสำหรับคนที่เข้ามาเมื่อกี้ไม่รู้ใครนะเล่นหรือเปล่าไม่รู้มาผมส่งกติกาให้ใหม่เลยครับผม เป็น กติกานะลุ้นรับ เครดิตฟรี500 บาทสูงสุดนะครับผมสูงสุดที่500 บาทนะฮะ ถ้าทำกติกามาให้เฮียแล้ว เดี๋ยวเฮียจะแจกโค้ดให้นะครับ บอกเลยเดี๋ยวเฮียแจกให้เอง ส่วนถ้าหา ทวิตหรือ X ไม่เจอ บอกเฮียได้ เดี๋ยวเฮียส่งให้ ไม่ยากครับผมนี่เดี๋ยวเฮียส่งทิ้งไว้ให้ ในกลุ่มเลยนะฮะ เสิร์ฟขนาดนี้แล้วเฮียอยากแจกจริงๆครับผม บอกเลย จัดปุยครับผมจัดไป ทำไมเสียงเฮียเป็นแบบนั้นอ่ะอ้าว มันเป็นยังไงอ่ะ <coughs> น้ำผึ้งมะนาวสักแก้วไหม ก็ดีนะ เอาใส่เครื่องบินมาให้เฮียเลย เฮียอยู่นิวซีแลนด์ แถวนี้ไม่มีขายด้วย ลุยๆครับผม ลุยๆฮะ 130 คนดู ใครยังไม่ติดตามติดตามให้เฮียด้วยนะครับผม บอกเลยว่า นิวซีแลนด์หนาวมากครับผมตอนนี้ สงสัยอากาศเย็นนะ เสียงเลยเปลี่ยน ไหลๆไปเลยฮะ อุ้ยเข้าหมกมาโอ้ย200 อะไร มาเฉยเลยเหรอ เหรอ มา เดี๋ยวซื้อเลยดีกว่า ซื้อเลย ไป เบ็ด70 ซื้อไป 5,000 กว่า มาดิ ขอลุ้นก่อนแล้วกัน 5,000 เลยนะ หน้า10มาแล้ว มา อุ้ย ได้ชุดชามา 1,200 แล้ว มาดิ เอาว่ะ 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 มาละ มาละ 20% มาละ 20% ยังไง ไปต่อ ยังไงฮะ เอาซาเซมอ มาเซ มาหน้าเจมา 252 เอ้ย ลุงพล เฮ้ย มาแล้ว ค่อยๆมาครับผม ขาดอยู่ประมาณ 2,000 กว่า จะได้คืน นี่ ค่อยๆเก็บไปทีละนิด ค่อยๆเก็บไปทีละนิด หน้าเอไหลต่ออีก168 ยังไง ยังไง วับ โดนครับ โดนครับผม มาลงมาเบ็ด60 เผื่อจะมา ล้างหน้าเกลือ หรือว่าซื้อ หรือว่าวัดเบ็ด100ไปเลยวะล่ะ วัดเบ็ด100ไปเลยวะล่ะ ไม่เขาก็เรา รู้ๆกัน ไม่เขาก็เรา ว่าไง